สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2554 ขออภัยครับ 55 นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมนะครับ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ 1,083.97 จุดครับ เพิ่มขึ้นมา 9.26 จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น 25,938 ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนเมื่อวานนี้นะครับ นักลงทุนสถาบันซื้อเข้ามา 102 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ซื้อเข้ามา 188 ล้านบาทนะครับ ขณะที่ต่างชาตินั้นขายสุทธิออกมานะครับ 623 ล้านบาท นักลงทุนทั่วไปซื้อเข้ามานะครับ 333 ล้านบาทครับ ทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับลดลงไป 20.81 จุด หรือว่า 0.16% นะครับ ปิดไปที่ 12,632 จุด NASDAQ เองบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ 0.07% S&P บวกขออภัยนะครับ ลดลงไป 0.05% ในขณะที่ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ เปิดช่วงเช้าลบลงไปนะครับ 13.45 จุด หรือว่า 0.15% เปิดมาที่ 8,789 จุดครับ ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าในเม็กซ์นะครับ เมื่อวานนี้ปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ 30 เซนต์นะครับ ปิดไปที่ 98.48 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าระวางเรือนั้นหลุด 700 แล้วนะครับ ลดลงไป 22 จุด ปิดไป 680 จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวลดลงก็จากการกรณีที่สหรัฐนะครับเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอนะครับรวมถึงราคาบ้านและดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ปรับตัวลดลงเกินคาดนะครับอย่างไรก็ตามตลาดก็มีปัจจัยบวกเข้ามาเล็กๆนะครับเนื่องจากนักลงทุนคาดหวังเรื่องการเจรจาการปรับโครงสร้างหนี้ของกรีซและกลุ่มเจ้าหนี้ว่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับส่วนราคาน้ำมันดิบล่วงหน้านิวยอร์กนะครับที่ปรับลดลงก็นักลงทุนก็ผิดหวังต่อตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงดัชนีการผลิตในเขตชิคาโกและดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ร่วงลงเกินคาดนะครับตลาดก็ยังได้รับแรงกดดันเพิ่มนะครับจากความวิตกเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจในยูโรโซนหลังจากมีรายงานว่าอัตราว่างงานในประเทศกลุ่มยูโรโซนนั้นพุ่งขึ้นนะครับแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้คุณอภิสิทธิ์ลิมธำรงกุลนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายขออภัยนะครับรองผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะครับเปิดเผยว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยวันนี้ครับปรับตัวเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในแถบภูมิภาคเอเชียที่ฟื้นตัวได้หลังจากปรับตัวลดลงมาหลายวันทำการนะครับแต่การเคลื่อนไหวของดัชนีก็ยังแกว่งตัวนะครับเพราะยังมีความกังวลต่อการปรับโครงสร้างหนี้กรีซที่ยังไม่สำเร็จนั่นเองครับสำหรับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะครับบอกคาดว่าจะอยู่ในลักษณะแกว่งตัวในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับสะท้อนได้จากดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐล่วงหน้าที่ได้ฟื้นตัวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าช่วงเช้า ดัชนีดาวโจนส์เองจะปรับลดลงครับแต่ก็มีปัจจัยบวกนะครับจากกรณีที่ประชุมของผู้นำ EU นะครับได้เจรจาสนธิสัญญาการคลังฉบับใหม่นะครับจะเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการจ้างงานแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีการเจรจาการปรับโครงสร้างหนี้กรีซที่เป็นไปในเชิงบวกด้วยนะครับก็น่าจะทำให้บรรยากาศการลงทุนในวันนี้ดีขึ้นกลยุทธ์การลงทุนบอกว่าแนะนำให้ถือนะครับประเมินแนวรับ 1,080 จุดส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,090 จุดครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ